เคยผ่านตอนกลางคืนไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยไม่อยากผ่าน
ใช่ครับ
หนูเจอยายคนหนึ่งอะวิ่งวิ่งตัดหน้า
ว่าผมหินใช่ครับ
มีเสียงปลาหินด้วย
หันหลังกลับไปหนูเจอผีนางรำรำตรงเนี้ย
มันมีแรงปะทะแรงมาก แรงปะทะจากทั้งผู้ชายและผู้หญิงแต่ตอนที่ผมเจอหลักๆเลยเนี่ยคือเจอผู้หญิงคนหนึ่ง โอ้โหนี่มันบ้านร้างจริงจังนะครับพี่เต้นก็เคยเข้าไปแล้วรู้สึกจากด้านบน ปรากฏว่าเป็นไงฮะวิ่งลงมา
ตอนหกโมงเย็นปรากฏว่าเจอผู้ชาย เดินตัด ร่างใหญ่ๆเดินตัดเท่านั้นผมก็วิ่งออกเลย
มันเหมือนมีเสียงอยู่ข้างหลัง
ผู้หญิง
มีผู้หญิงอยู่ในห้องครับ
เฮ้ย ตรงไหนครับตรงไหน
ถ้าตรงนี้หนูรู้สึกถึงผู้หญิงชุดไทยมีเลือดตรงกกหูอ่ะ
อุ้ย จะรีโนเวทให้คนมาอยู่เนี่ย โอเคไหม
เอาบุญมากองตรงหน้ากูก็ไม่เอานิมนต์พระมาสวดทั้งบ้านกูก็ไม่รับพี่โอเป็นไร
ได้ยินอะไร
เสียงผู้หญิง ร้อง ได้ยินไหม
ไม่ได้ยินคนหัวลุก
นี่ฮะนี่ฮะ นี่